พี่ตั้งมาแล้วนะคะ
กลับไป
มาใส่การ์ดกัน
มา ไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกบอกเรื่องเรารักกัน
ใส่การ์ดก่อนนะคะ
ได้ ไหมที่จะทำแบบนี้ มั่นใจขนาดไหนครับ
นี่เป็นตัว
เกินร้อยอะเกินร้อยเพลงที่น้องชิ
ที่ใส่การ์ดค่ะ เราจะเอาอันนี้ใส่
กล้าพอ
ไปด้วย
กล้าพอไหมซึ่งตรง ตอบที่มีคำว่าคำว่าได้คำว่าได้ครับ และคำตอบของน้องชิโร่เป็นคำตอบที่
แล้วก็เป็นการ์ดมาคริสนะคะ
โอ้โห และสิ่งที่น้องชิโร่จะได้รับกลับไปวันนี้นะครับ ก็คือ gift set จาก พร้อมกับเงินโบนัส
ประมาณนี้
คุณกิจกรรมดีๆนะครับผมที่วันนี้ให้มาร้องเพลงด้วย และให้ gift set กลับไปแบบว่า กินกันได้ทั้งครอบครัว ดื่มได้ทุกวันอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ เออ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับนมเปรี้ยว Dutch Mill โฟร์ in วัน
แล้วก็มาใส่ซองกันนะคะ
ลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์สดชื่นทันใจดื่มได้ทุกวัน อร่อยเหมือนเดิ
อืม ใส่
ม เย้เย้เย้
อืม
นี่คือห้องทดลองกับหน้าทดลองของใครหลายคน ที่ได้ลองกันเย่เซรั่มวิตามินซีพลัสเพื่อผิวหน้าดูใสขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ดูจางดำดูจางลงกันเย่เซรั่มวิตามินซีพลัสเซรั่มช่วยหน้าใสใครๆก็
อืม
say yeah
แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งดีโน่ด้วยเทคโนโลยีการผลิตระดับพันล้าน
อโลฮาสดชื่นรับ summer fresh สับสับดีโน่สับปะรด
แล้วก็
Summer ดีโน่
อันนี้ซองใส่กาใช่ไหมคะ
ซัมเมอร์นี้ดีโน่เลย
ข้าวแตกกอดีรวงใหญ่ ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด ข้าวโพดฝักใหญ่เมล็ดเต็ม ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ใส่สติกเกอ ร์
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสิร์ฟเขาด้วย HiQ S Cool ใช้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool สบู่สมุนไพรก้อนแรกของเฟิร์สทำให้เฟิร์นรู้ว่า ก้อนต่อไปต้องอิงออนเท่านั้น ผสานน้ำมันสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เฟิร์นมั่นใจไม่เปลี่ยน สวยจริงอิงออน
จะกรีด จะรับหน้าร้อน ก็สาดด้วยกันได้
แล้วก็มาเป็นสกูชี่นะคะนี่สกูชี่
สูตรที่ดีที่สุดจากคอลเกตคอลเกตโททอลสูตรใหม่
จริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่อยู่ในเกมไม่ได้เอาออกมา
กระตุ้นปาก ทำให้ปากได้ดีขึ้นสามเท่า
มันเยอะมาก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้มีสุขภาพช่องปากดีขึ้น
พี่ฝน
ใหม่คอลเกตโทท ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
หนูขอให้พี่ฝนมาดูช่องนี้ด้วยนะคะ หนูชอบพี่ฝนมาก
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด
นี่
ขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อปเจ็ดและข้าวคลุกปูผัด
สกุชี่พี่ฝน
คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี ราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท
ปุ๊ก พี่เอกอยู่ไหน นี่พี่เอก
มาดื่มกันกาแฟ
หนูขอให้พี่ฝนพี่เอกปุ๊กปิ๊กโบมาดูช่องหนูด้วยนะ
วาสลีนกลูต้าไฮยา
หนูทำสกุชี่พี่ๆด้วยนี่
ผสานกลูตาโตและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสด้วยแสง
โบ
ด้วยกลูต้าไฮยาสูตรใหม่
แดงแป๊ดเลย เปล่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ ไม่เสียหรอก หน้าไม่แดงเพราะกูกินเป็นโตแค่
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ซันซิลไดมอนด์ชาย
ปุ๊กปิ๊กคือฟิน
ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า
มาก
ห้า เท่าทันที
ฟินมากเห็นไหม
ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชรซันซิลไดมอนด์ชาย ถึงเวลา Ready
ฟินมาก ต่อไปเป็นอันนี้นะคะอันนี้ก็สโลนะ
ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสู่ Ready to Lady
เป็นมากกว่าเครื่องซักผ้า นวัตกรรมแนวคิดสวีเดน IntelliQuick ซักผ้าเต็มถังด้วยอุณหภูมิสามสิบ
นะทุกคนจำอันนี้ได้ไหมที่
องศาเพียงสี่สิบห้านาที
เราสอนทำนะคะ
ซักเต็มถังได้ไวกว่าที่คิด
ถ้าใครได้ดูคลิปนั้นก็จะรู้นะคะว่าทำอย่างไงไปดูคลิปก่อนได้นะ
นมยู เอช ทีตราหมีพรีไบโอพลัส ดี เอช เอ เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ ท้าแดดมั่นใจช่วยทั้งปกป้องและบำรุงด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ที่มี
ต่อไป
เอส พีเอฟ
ตักกี้นะคะ
ห้าสิบเนื้อเซรั่มบางเบา ด้วยสามสารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ในเจ็ดวัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า
ไม่เอาดีกว่า
ศุกร์นี้ เตรียมพบกับบทสรุปของความสามารถที่เกินขีดจำกัดของวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยม
เดี๋ยวไปเอา โหลใหม่ก่อนนะคะแป๊บนึง
ในรอบชิงชนะเลิศ พบกับสามโรงเรียนแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ในการประชันระดับปรากฏการณ์ของเพลงที่ได้สร้างแชมป์ในตำนาน
มาแล้วอีกสองอัน อันนี้คือสโลกันมากๆเลย อันนี้ก็สโลนะคะ ทำจากเชชู ส่วนอันนี้เป็นแมวทำจากใยสังเคราะห์นะคะ
โรงเรียนใดจะได้ครองถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติ
แชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า
มาใส่เข้าไปกัน
ได้แก่
วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม
คู่ซี้ของหลิงออมเจเล่บิวตี้เช้าบ่ายเย็นหรือดึกคลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ทุกที่ทุกเวล
ประมาณนี้นะคะ
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ เอนฟาโกร
อื
เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี
ม
เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก เอนฟาโกร เอ พลัส
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ